ตั้งใจจะเป็นผู้พิพากษาค่ะ แต่ว่ากว่าดิฉันจะเป็นผู้พิพากษาได้นะคะ ก็ต้องรออายุ 26 เพราะฉะนั้นแล้วช่วงระยะเวลาก่อนที่ดิฉันจะถึงอายุ 26 ค่ะ ดิฉันก็อยากที่จะปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนางสาวไทยเพื่อช่วยเหลือประเทศชาติค่ะ
การที่ได้มาประกวดนางสาวไทยเนี่ยฟรีนได้มาฝึกหลาย ๆ อย่าง ทั้งเรื่องบุคลิกภาพ การพูด การเข้าสังคม ซึ่งเด็ก ๆ ของฟรีนเนี่ยเมื่อโตขึ้นไปก็จะต้องเจอจุดพวกนี้เหมือนกัน ฟรีนก็จะสอนให้เขาเนี่ยรู้จักการวางตัวในการเข้าหาผู้ใหญ่ เข้าหาเพื่อน ให้รู้ว่าการมาอยู่ในสังคมเนี่ยมีอะไรที่มากมายมากกว่าเรื่องเล็ก ๆ ในโรงเรียนค่ะ
สังคมของผู้พิพากษานะคะ จะมีผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ จะมีความรู้สึกทุกคนเนี่ยจะเกรงขาม แล้วก็บางคนก็จะกลัว ถ้าสมมุติว่าเราเป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกภาพที่ดี มีความสามารถเนี่ยอาจจะทำให้ความตึงเครียดในศาลเนี่ยอาจจะลดน้อยลง อีกทั้งเราก็รู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยก็มีความสามารถพอๆกับผู้ชายเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ยิ่งดีค่ะ
ตั้งแต่เกิดมา ไม่มีศัตรูนะคะ แล้วก็ไม่เคยโกรธใคร คือโกรธได้ประมาณ 2 นาทีค่ะ เลยคิดว่าตัวเองน่าจะเป็นคนที่ใจเย็นนะคะ เพื่อนๆบอกว่า เอ๊ะ ทำไมเธอถึงไม่โกรธนะคะ ก็เลยคิดว่าเราคงเป็นคนที่ให้อภัยคนนะคะ ให้โอกาสคน
หนูเป็นคนชอบยิ้มค่ะ แล้วก็ หนูคิดว่าคือหนูเรียนการโรงแรมสิ่งแรกเลยคือการบริการนะคะ การบริการก็คือรอยยิ้ม Service Mind ทุกอย่างต้องมาควบคู่กันนะคะ แล้วคือที่สำคัญคือหนูเป็นคนชอบยิ้มแล้วคือคนรอบตัวหนูก็จะบอกว่าหนูยิ้มสวย <laughs> หนูก็เลยมั่นใจมาก ค่ะ
กีฬาดำน้ำนะคะเป็นกีฬาที่ จะบอกว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัยแล้วก็เมื่อเราลงไปใต้น้ำเนี่ยเราจะเห็นความสำคัญของ ใต้น้ำแล้วก็ธรรมชาติมากขึ้นค่ะเวลาเราลงไปเนี่ยจะรู้ได้เลยว่าเราจะมีจิตใต้สำนึกที่ว่าเราควรจะรักษาเขาให้เหมือนกับที่เราดูแลตัวเองเรารักตัวเองอะค่ะ
เป็นคนที่ไม่ชอบใส่ชุดว่ายน้ำค่ะ นั่นเป็นสาเหตุหนึ่งที่มาประกวดนางสาวไทยค่ะอีฟคิดว่าการที่เราใส่ชุดว่ายน้ำเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจะว่ายน้ำถูกไหมคะแต่ว่าตัวอีฟเองอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ชุดว่ายน้ำแล้วก็ลงปกหรือว่าออกสื่ออย่างเงี้ยค่ะอีฟคิดว่าไม่เหมาะสมค่ะ ถ้ายิ่งได้เป็นนางสาวไทยก็ไม่มีทางค่ะเงินเท่าไหร่ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใจอีฟได้ค่ะ
การที่เยาวชนผู้หญิงจะมีใครคบหาด้วยสักคนมันไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ว่าบางทีมันอาจจะเป็นอะไรที่ผิดที่และผิดเวลาสถานะอาจจะยังไม่พร้อม ต้องสมควรมีการรณรงค์เรื่องการป้องกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องถุงยางหรือยาคุมกำเนิด บางทีถ้าเผื่อพลาดพลั้งอะไรไปอาจจะทำให้เสียทั้งอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนแล้วก็อนาคตหน้าที่การงานด้วยค่ะ
เอยคิดว่าอยากเป็นนักข่าวค่ะ เพราะว่าอยากจะนำเสนอข่าวที่ไม่เอนเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็ไม่เสนอข่าวที่เร้าอารมณ์จนเกินไป เพราะว่าอย่างที่จะเห็นในสื่อในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างเขียนข่าวที่เร้าอารมณ์ จนทำให้คนอ่านเนี่ยเข้าใจและตีความหมายผิด ดังนั้นการเป็นนักข่าวที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นกลางแล้วก็นำเสนอสร้างความเข้าใจที่ตรงกันสำหรับประชาชนในสังคมค่ะ
ทำไมถึงเข้าประกวดคะ
อย่างแรกเลยคือ อยากที่จะมาแสดงความสามารถของตัวเองอะค่ะ อยากที่จะเข้ามาร่วมเป็นหนึ่งในเวทีอันทรงเกียรติของประเทศไทย แล้วก็อยากที่จะให้พ่อแม่ภูมิใจค่ะ เพราะว่าแม่ชอบที่จะเห็นลูกสาวมีคนชื่นชมในตัวเอง แล้วก็อยากให้ลูกสาวมีความภาคภูมิใจในตัวเองค่ะ
ทำไมไม่ประกวดนางสาวไทยตอนอายุ20
ตอนนั้นยังพูดตรงๆว่าตอนนั้นยังไม่สวยค่ะ เพราะว่าเป็นนักเรียนทหารแล้วเพิ่งจบอะค่ะ ตัวก็ดำแล้วก็แบบตอนนั้นยังไม่สวยจริงๆค่ะ
แล้วน้องไปทำยังไงให้ตัวเองสวยขึ้นคะภายใน5 ปีอะค่ะ
ก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองอะค่ะ ดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ เพราะว่าการทำงานเกี่ยวกับทางด้านดนตรีต้องใช้หน้าตาแล้วก็บุคลิกภาพเป็นหลักด้วยค่ะ
มองอสมทเป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> ก็จริงๆมองว่าเป็นองค์กรที่ดีนะคะ เพราะโบลิ่งเองก็รู้สึกว่าอยากมีโอกาสเข้ามาทำงานที่นี่ก็เลยพอเห็นเวทีนางสาวไทยเปิดขึ้นมาก็เลยอยากจะมาลองสมัครดู จริงๆเป็นองค์กรที่โบลิ่งชอบมากนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่มีประกวดใน Entertain Freshie อะค่ะก็เคยเข้ามาประกวดแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นเข้ารอบสุดท้ายแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำงานเพราะคราวนี้รู้ว่าช่อง9เปิดอีกก็รีบมาสมัครเลยค่ะ
ก็จุดเด่นของเตยนะคะก็คือบุคลิกภาพ การเดิน การไหว้ การยิ้มค่ะ ความสามารถพิเศษและที่สำคัญนะคะ คือหัวใจของเตยก็คือเป็นคนไทยที่พกมาเต็มร้อยค่ะ
อะไรคือความเป็นไทยคะ
ความเป็นไทยก็คือ การไหว้ค่ะ ก็คือเป็นเอกลักษณ์เป็นวัฒนธรรมของประเทศไทยอะนะคะ ที่สื่อให้ทุกคนได้รู้ว่านี่คือคนไทยอะค่ะ
ถ้าจะให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางทางการค้า หรือเป็นประเทศทางการค้าเนี่ยสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานประเทศไทยต้องเป็นประเทศที่น่าลงทุน เป็นประเทศที่มีการจัดวางผังเมืองที่ดีเอื้อต่อการลงทุน และเอื้อต่อการส่งออก สิ่งที่สำคัญก็คือสินค้าทางการเกษตรค่ะ ที่หลาย ๆ อย่างตอนนี้ประเทศไทยก็เป็นอันดับติดอันดับโลกอยู่นะคะ ก็จะเน้นเรื่องสินค้าทางการเกษตร เป็นครัวของโลกที่สำคัญ ส่งออกสินค้าไม่ใช่แค่เยอะที่สุด แต่ประเทศเราต้องเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ
กุลสตรีไทยนะคะ อย่างที่เรารู้กันเลยนะคะว่าผู้หญิงก็ต้องรักนวลสงวนตัวใช่ไหมคะ คือกุลสตรีไทยนี่คือเราไม่จำเป็นว่าต้องแต่งตัวเรียบร้อยถึงขนาดว่าต้องใส่กระโปรงยาวหรือว่าต้องใส่แบบว่านุ่งเหมือนสมัยก่อนนะคะ แค่กิริยามารยาทของเราเรียบร้อย เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ ก็ทำให้เราเป็นกุลสตรีได้แล้วค่ะ รอยยิ้มด้วยค่ะ
แนทอยากจะไปที่นิวยอร์กเพราะว่าที่นั่นเนี่ยจะเป็น จุดศูนย์รวมแล้วก็แหล่งที่เป็นชั้นนำของแฟชั่น อยากจะนำในเรื่องของผ้าไทยนะคะไปเผยแพร่ที่นู่น ถามว่าณตอนนี้มีไหมมีนะคะ แต่ว่าเรายังอยากให้เขาเน้นย้ำให้รู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้น ด้วยผ้าไทยนะคะของไทยผ้าไหมผ้าขาวม้านำมาปรับใช้ให้ เข้าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ
เรื่องนักเรียนตีกันเนี่ยนะครับ จะแก้ไขยังไงดีครับ
ดาวคิดว่าอย่างบางทีเด็กวัยรุ่นนะคะเห็นเพื่อนทำยังไงก็เฮลเฮลตามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ามีผู้ใหญ่ พ่อแม่หรือว่าผู้ปกครอง ชี้แนะแนวทาง ให้เขาเข้าใจสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีดาวคิดว่าเขาน่าจะซึมซับค่ะควรปลูกฝังตั้งแต่เด็กค่ะ
มีความฝันมาตั้งแต่เด็กกับคุณยายว่าได้มีโอกาสดูทางทีวีนะคะว่ามีการประกวดนางสาวไทย แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองประทับใจในเวทีนี้ตั้งแต่เด็กอะค่ะ ขออนุญาตนะคะพูดถึงคุณยายแล้ว <laughs> จะร้องไห้ คือคุณยายน้องอิงเสียไปแล้วค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้ดูโทรทัศน์กับคุณยายแล้วก็ บอกคุณยายตั้งแต่เด็กค่ะว่า อยากจะเป็นนางสาวไทย ก็เลยเลือกที่จะเตรียมตัวแล้วก็เข้ามาประกวดเวทีนี้ค่ะ